กิ่งฟ้าเองนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 5 ราศีไหนนะคะ ที่จะฟาดเคราะห์นะคะ อยู่เหนือคู่แข่งดวงชะตาของคุณทะยานขึ้นและรวมถึงคำว่าศัตรูแพ้พ่ายนะคะ ใครที่คิดไม่ดีกับเราก็จะจบลงไปเลย หรืออาจจะแปลว่าศัตรูกลับกลายเป็นมิตรก็ได้นะคะ กิ่งฟ้าได้อธิษฐานจิตจากไพ่นะคะออราเคิลของไทย ฉะนั้นเรามาดูเป็นแนวทางอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะ ราศีแรกนะคะ ราศีมีนไพ่ขึ้นคำว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นดวงปังแน่นอน ราศีกรกฎค่ะไพ่ขึ้นคำว่าผู้อยู่เหนือวิญญาณ ฉะนั้นอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอะไรที่มันไม่ดี อาจจะมีการผ่านพ้นออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ คือฟาดเคราะห์นั่นเอง ราศีกันค่ะ ไพ่ขึ้นคำว่าฟื้นฟูนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ขึ้นคำว่าคู่ทรัพย์นะคะ ก็แปลว่าอาจจะมีคนอุปถัมภ์หนุนนำหรือเจอคู่ที่ดีนะคะ หรือเจอคู่หุ้นส่วนที่ดีในชีวิตนั่นเอง หรือเจอกัลยาณมิตรก็ได้ ราศีสุดท้ายราศีธนูนะคะไพ่ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง ขอให้ทุกราศีมีความสุขมีความเฮงมากๆนะคะ